สวัสดีครับพี่น้องผมบ่าวเปิ้ลมันโคกครับเมื่อนี้เมื่อนี้ผมมีภาพไปยามรอบครับเมื่อวานนี่มาใส่มันคำก่อนครับเมื่อวานเนี่ยบ่ได้ทายไว้ครับเมื่อนี้ผมก็จะพาไปยามรอบกันนะครับ นะ ไปครับไปติดตามกันครับว่าสิได้โตหรือบ่ได้โตครับพี่น้องเอา ไปเลยครับผมมาครับพี่น้องเขาก็มาหอดแล้ว อ่ะมาลุ้นกัน เขาสิเน้นนะบิคุรีครับ เขาสิบ่อปลาขาวเลยครับผมมาหมายนี่คือ หมายบิคุรีล้วนๆครับพี่น้องเอามาลุ้นกันเบิ่งครับว่าหลังแรกสิเป็นยังไงครับ มาเบิ่งลุ้นกันนะครับหลังแรก เอ้ยหมานบ่เนาะมันหมานเด้อมันหมานเด้อหมานบ่หมานลุ้นกัน โอ้มันหมาน เออ ลุ้นกัน โอ้เสือคืออยู่ไกลเนาะ เอาลุ้นกันพี่น้อง เนี่ยหมานบ่นี่ โอ้ย คือมีซีรีส์แท้ โอ้ย
มาทันนี้
เนี่ย นี่บิคุรีเลย นั่นน่ะ
ปลารดครับปลารดเกาหลี
ปลารถเกาหลี ได้สี่ห้าตัวเลยพี่น้อง เอาเดี๋ยวไปรุ่นอีก สองหลังครับเอาไปรุ่นกันเลยครับ
เบิ่งต้นโสมพี่น้อง โสมสี่ปีว่าติ ต้นมันเป็นจั่งซี้นะครับ เป็นหยังครับยังเหลืออีกสองหมายครับ ไว้ถ้าลุ้น เดี๋ยวเราไปเบิ่งหมายต่อไป
มาครับหมายที่สองครับหมายที่สองพี่น้อง หมายนี้สิเป็นไหน มาลุ้นกัน มาลุ้นกันเลยครับมาลุ้นกันเลย หมายที่สองหมานบ่ ตรวจ เลยเครื่องงอกบ่โอ้คือหนักแท้ โอ้หนัก หนักอีหลี มีป่าเนาะพี่น้อง ผมว่า นี่ สองตัว
ได้อีกแล้วมันบ่นั่น
สองตัวพี่น้องสองตัว หลังนี้อะไรไปพี่รุ่นหลังที่สามกันเลยไป มาพี่น้องหลังสุดท้ายครับ ที่มันก็บ่หมัน เที่ยวไป เที่ยวไปสองหลังแล้วพี่น้องเอ้ย มาลุ้นหลังนี้ครับ หลังนี้สีจางวะ
เหมือนกันใส่ร้านนั่นน่ะเพิ่นดูดน้ำจนบกเลยว่ากันใหญ่ว่าอยู่ขึ้น
นี่
ครับไปไว้วัน เพิ่นดูดน้ำใส่เขา บกคักหลายพากันมาเบิ่งมันเลยพากันใหญ่
หลังนี้สีจางวะพี่น้อง มีป่าก็มีป่าเบิ่งสภาพไม้ โอ้ขึ้นหนักเหรอวะ หนักน้ำพี่น้อง โอ้ยจัง หลังนี้ เนี่ย
ปลาซิวบ่
โอ้ยเขาจะเอื้อนเขาจะเอื้อนมาใส่รอบพี่น้องเอ้ย
เหลืองสีนี้
เนี่ยเขาเอื้อนมาใส่รอบ ปลาซิวเกาหลี นี่สีไหมพี่น้องหลังสุดท้าย ผมบอกแล้ว
ขึ้นมากัน
โอ้ เนี่ย โอ้ย
แม่งมีคนดีกันหลายตัว
มีกุหลีบ่มีเลยพี่น้อง
อ๋อยาวๆเรื่อยก็มี
โอ้ยมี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  นั่นน่ะ ไป เดี๋ยวไปสรุปผลงานอยู่ห้องพี่น้องไป มาพี่น้องมาสรุปผลงานกันครับ มามามาเดี๋ยวเอาหลังสุดท้ายเลยหลังมันก็มู หลังมันก็มูเลยพี่น้อง โอ้ยมาหมานมาหมานหลังสุดท้าย โอ้หลังสุดท้ายก่อนเลย เฮ้ลงแล้วก็มีกุลี่กับหลายอยู่
ยังว่าดิ้นยำยำยำยับอันเนี้ยอยู่
ตัวนี้ตัวน้อย
เนี่ย
เออมีกุลี่กับหลายอยู่ครับเนี่ย
ยังว่าทันฮอดยาม
หลังเดียว หลายอยู่พี่น้องหลายอยู่มีกุลี่กับหลาย
อืม
เดี๋ยวเบื้องหลังต่อไปครับ
ต่อไป หมายของพานบอยครับ
เบื้องหลังต่อไปพี่น้อง
อันนี้หมายว่ากันใส่เองนะครับอันนี้หมายของพานบอยของสองอันนี้
มันจะเป็นไง
เอาเขาบอกมันก็ถือเสียงเขานี่แหละเด้
มันบ่แม่นครับ
ไม่ไม่
เรื่องนี้
ไม่มีไม้หมานพี่น้อง เนี่ย
หมายพานบอยสองตัว
เนี่ย สองตัว เดี๋ยว
อันนี้ก็หมายพานบอย
เดี๋ยว ไม้ ไม้พี่บอยครับไม้ ไม้พาน ไม้พาน มันไม่อยาก มันบ่ทันมาอยู่พี่น้อง เปิดเบิ่งดู เนี่ย ไม้นี่ก็ได้อยู่มีคุรีตัวใหญ่ครับพี่น้องน้องเนี่ย ปลารถเกาหลีตัวใหญ่ นี่ครับสรุปผลงาน ได้ประมาณครึ่งโลครับพี่น้อง เอา ธรรมดาพี่น้องเอาเดี๋ยว คันเพื่อมาคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ถ้า รอชมคลิปต่อไปด้วยนะครับเอา อำลาพระจากกันไปแล้วนะพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีครับไป